สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากอีกคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นแกงรวมเด้อพี่น้องเด้อ แกงรวมผักหวาน เห็ด หน่อไม้ ใส่ผักชีลาว ใส่ผักอีตู่ลาวหอมๆพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำใบยานางแซ่บๆครับ เอาพี่น้อง มีแจ่วพร้อมพี่น้อง นี่ แจ่วพริกป่นครับ ใส่มะเขือเทศ มีหมูทอดกับแคบหมูมาแกล้มนิดนึงพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดติดตาม หรือว่าสิกดคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันครับ มาพี่น้องมา มาเด้อ กินข้าวพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เช้าวันหยุดครับ วันเสาร์ดอกข้าวเที่ยงพี่น้อง ซิมเบิ่งครับ ผักหวานเขามาขายงามๆเลยเด้อพี่น้องอืมอืมแซ่บพี่น้อง หอม ผักชีลาวผักอีตู่ มันหวานผักหวานพี่น้อง มีเห็ดกับหน่อไม้พร้อมพี่น้องเอ้ย อู้ ทวด นัวๆเค็มๆมันๆผักหวานพี่น้องอืมอืมจวดขนาดพี่น้องเอ้ยครับมาเด้อเพลงหิวข้าวพี่น้องเอ้ย สวดอีหลีพี่น้อง คันมีไข่มดแดงแกงใส่ผักหวานเนาะ เกาหลีบ่ บ่ค่อยเห็นมดแดงพี่น้อง บ่เห็นเลยล่ะ อืม อืม แซ่บ ผักหวานคำใหญ่ๆพี่น้อง ผักหวาน ผักชีลาว ผักอีตู่ ต้นหอมพี่น้อง อืม ครับ เห็ดหน่อไม้ อืม เมนูแซ่บบ้านเราเลยพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่ผักหวาน แกงหน่อไม้ใส่เห็ด แกงหน่อไม้เห็ดผักหวาน รวมกันเลย ผักหวานคำใหญ่ๆครับ อืม พริกแห้งครับ เผ็ดอำลำกำลังดี บ่ต้องตำละเอียดเด้อพี่น้อง กินกับเอา ผักหวานคำน้อยๆพี่น้อง สี่พันห้าร้อยวอน อืม แต่บ้านเราก็หากินยากเนาะพี่น้อง ส่วนมาเกาหลีนี่บ่ต้องห่วงครับ แพง ผักเต็มๆเลยพี่น้อง อืม โอ้ เจอพริกแห้งเข้าไปพี่น้องเลยจวดเลย หน่อไม้ครับ โอ้ จวดพี่น้อง อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยจวดขนาดครับแซ่บ มันๆนัวๆพี่น้องผักหวาน ใส่กับเห็ดใส่กับหน่อไม้น้ำใบยานางปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าพี่น้อง นะ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจกันแหน่ ฝากกดไลค์กดติดตาม คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็ติดตามกันไว้ครับหรือว่าสิคอมเมนต์มาพูดคุยแนะนำก็ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับ แซ่บเสย